วันนี้นะคะ เอออยากจะพูดถึงวงการออนไลน์ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ คึกคักมากนะคะ ทุกคนติดปากมากว่าให้ออกมาทำออนไลน์ให้ออกมาทำออนไลน์เถอะอะไรแบบนี้ ก็มีหลายท่านอยากจะออกมาทำงานออนไลน์นะ ไม่ว่าจะการเป็นการเป็นครูเป็นโค้ชเป็นการ train หรือแม้กระทั่งการขายของ ซึ่ง งานออนไลน์เนี่ยนะคะ ทักษะที่สำคัญนะคะ นอกจากเนื้อหาแล้วเนี่ย มันก็จะมีทักษะเรื่องการพูดใช่ไหมคะ แล้วก็ทักษะเรื่องการแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญมาก โดยเฉพาะการแต่งกายและเสื้อผ้าหน้าผม เพราะว่าการทำงานออนไลน์เนี่ยอย่าลืมว่าอย่างแรกที่มันจะฮุกคนให้เข้ามา มีปฏิสัมพันธ์กับเราอ่ะก็คือมันจะต้องนำมาด้วยเรื่องภาพก่อน รองลงมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการพูดน้ำเสียงอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนเล็กที่สุดเลยก็คือเรื่องของเนื้อหานะคะ ซึ่งวันหลังเราจะพูดเรื่องนี้กันต่อไป แต่ว่าอยากจะให้มา โฟกัสหรือว่ามาพูดถึงเรื่องภาพลักษณ์กันสักหน่อย เพราะว่าภาพลักษณ์เนี่ยค่ะมันจะเป็นตัวเสริมที่ทำให้เกิดความมั่นใจนะคะ พอเราเกิดความมั่นใจเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันจะโฟลว์มันจะทำให้การไลฟ์หรือการทำคลิปของคุณ มันจะดูลื่นไหลมากขึ้น แล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือมากขึ้น ใครๆก็จะอยากมากดดูเราค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกสะดุดตา แล้วก็มีความเชื่อนะคะ มีความเชื่อว่าคนนี้จะสามารถให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเราได้นะคะ ดังนั้นจำไว้เสมอค่ะ ว่าถ้าคุณอยากออกกล้องเมื่อไหร่ สิ่งแรกที่สำคัญเลยก็คือภาพลักษณ์ ส่วนที่สองคือการพูด แล้วก็ส่วนที่สามซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญน้อยที่สุดเลยก็คือเรื่องของเนื้อหาค่ะ